สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตานะคะ ในรายวิชาภาษาไทย ซึ่งวันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่อง เรียนรู้อักษรย่อนะคะ นักเรียนคะนักเรียนรู้จักอักษรย่อกันไหมคะ นักเรียนเคยสังเกตบนเสื้อตัวเองไหมคะ ก่อนที่ ตรงที่ปักอะค่ะ ก่อนที่จะเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลนักเรียนสังเกตไหมคะว่ามันมีตัว อะไรคะ มันมีตัว ถ้าเป็นผู้ชายก็จะเป็นดอจุดชอจุดใช่ไหมคะ ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะเป็นดอจุดยอจุดใช่ไหมคะนักเรียนสังเกตไหมคะ นักเรียนคิดว่ามันเป็นตัวอะไรคะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้มาเรียนรู้กันนะคะ ก่อนแรกเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนลองมาตอบคำถามดูนะคะว่าคำไหนคือคำไทยที่ใช้ให้ถูกค่ะ ระหว่างคำที่1กับคำที่2ซึ่งอ่านว่า คำแรกอ่านว่ากะเพราคำที่2อ่านว่ากระเพรานักเรียนคิดว่าคำไหนคะที่เขียนถูก เฉลยนะคะ คำแรกนั่นเองค่ะ เขียนว่ากะเพรานะคะคำที่2คือเขียนผิดนะ อักษรย่อค่ะ อักษรย่อก็คือ การเขียนคำบางคำให้สั้นลง โดยนำอักษรตัวหน้าของพยางค์หรือคำนั้นมาเขียน และใช้เครื่องหมายมหัพภาคก็คือจุดนะคะกำกับค่ะ อักษรย่อที่นักเรียนควรรู้จักนะคะ วันนี้คุณครูก็ยกตัวอย่างมาให้ดูนะ คำแรกค่ะผอ.จุด ดูซิว่าคำเต็มคืออะไรคะคำเต็มก็คือ ผู้อำนวยการนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะรอรอจุดเรามาดูคำเต็มนะคะว่าคือคำว่าอะไรคำว่าโรงเรียนหรือโรงแรมค่ะโรงแรมก็ใช้คำว่ารอรอจุดนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะคำว่า ตัว ตอเต่าจุดค่ะตอจุดนะคะตอจุดนักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ คำว่าตำบลนั่นเองค่ะมีบางคนตอบถูกนะคะนักเรียน ต่อไปค่ะพยจุดค่ะพยจุดนักเรียนคิดว่าคำเต็มคือคำว่าอะไรคะ คำว่าแพทย์หญิงนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะรอพอจุดค่ะ ลองทายกันดูนะคะว่าคำเต็มคือคำว่าอะไร โรงพยาบาลนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอักษรย่อนะคะ กรุงเทพมหานครก็คือกทมจุดค่ะโรงเรียนก็คือรรจุดผู้อำนวยการผอ.จุด พุทธศักราชผจุดสจุดนะคะชั่วโมงชมจุดค่ะข้าราชการขรก จุดค่ะ กระทรวงศึกษาธิการก็คือสธจุดนะคะประถมศึกษาก็คือปจุดค่ะ กิโลเมตรก็คือกจุดมจุดค่ะองค์การบริหารส่วนตำบลก็คืออบต.จุดค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือททท.จุดนั่นเองค่ะอันนี้คือตัวอย่างอักษรย่อนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนเขียนคำเต็มของอักษรย่อต่อไปนี้นะคะ ซึ่งคุณครูกำหนดมาให้ทั้งหมด 3 ตัวอักษรย่อนะคะ 3 ข้อนะคะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนคำเต็มของอักษรย่ออันนี้ลงไปค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ